กล่อง ECU นะครับ เปิดมาแล้ว อันนี้ชื่อยังอยู่เลยตรงปลั๊กผมให้เขียนชื่อไว้ จะได้จำของตัวเองได้ อันนี้เปิดมาแค่ด้านเดียว ก็ตามคาดครับ มีกลิ่นไหม้ออกมาสวัสดีครับ ผมบอย ECU INDY นะครับ กล่องมินิลูกค้าแจ้งมาแล้ว ว่าเดี๋ยวย้ายไปกล่องมือสอง แต่ว่าปัญหาก็คือ กล่องเนี้ย อ่านข้อมูลไม่ได้เลย กล่องแดงเลย แล้วตัวรถก็ไม่ได้อยู่ที่ผมด้วย ห่างกับผมน่าจะ 20 โล ก็ เดี๋ยวผมจะมาใช้วิธีที่โหดที่สุดเลยแล้วกัน ก็คือ ย้าย CPU ตัวนี้แหละ ไปลงในกล่องอื่น เพราะฉะนั้น ถ้าย้ายไปปุ๊บ กล่องอื่น ใส่กล่องอื่นไปก็จะสตาร์ทติดเลย โดยที่ไม่ต้องยุ่งกับตัวรถเลย บางคนอาจจะไปแก้รหัสที่กล่องกุญแจ บางคนไปใส่ชุดสตาร์ทอันใหม่อะไรพวกนี้ แต่ผมมองว่ามันเป็นวิธีที่ มันไม่ใช่ทางตรงเท่าไหร่ ถ้าจะวิธีที่ตรงๆ แล้วก็ อนาคตนะครับ สมมุติว่ากล่องเสียเราสามารถเบิกศูนย์ใบใหม่รหัสสตาร์ทยังตรง มาใส่ก็เสียบติดเลย แต่บางเคสที่เขาไปทำแก้รหัสกล่องในกุญแจอะไรพวกนี้ครับ รหัสมันจะไม่ตรงกับศูนย์ละ แล้วคราวนี้สมมุติถ้าขายรถคันนี้ไป แล้วเจ้าของใหม่อ่ะ ไปเจอกล่องพัง แล้วเขาไปออเดอร์ที่ศูนย์ รหัสตรงเนี้ยมันจะไม่ตรง เดี๋ยวจะงานงอกไป ก็น่าจะจบด้วยดี กล่องเครื่องใบใหม่ใส่ไปแล้ว รอลุ้น อ้าวติดแล้ว อันนี้ใบเดิมที่ไหม้ ใบใหม่ใส่ไปแล้ว ก็เคสนี้จบแล้ว